อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเกม Heartopia เขาเปิดให้เล่นแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจหนึ่งวันกับการเป็นเชฟในเกม Heartopia เพราะการเป็นเชฟนั้นไม่ได้ง่ายไหนจะหาวัตถุดิบมากมายทั้งบนบกในน้ำในอากาศ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาละค่ะ และเนื่องจากเกม Heartopia เขามีเมนูมาให้เราทำเยอะมาก ซึ่งสูตรอาหารพวกนี้เราสามารถซื้อได้จากเชฟมาซิโมตัวละครที่สอนเรื่องอาหารให้กับเราเลยนะคะยิ่งเราเลเวลเยอะก็จะปลดล็อกเมนูเยอะไม่รอช้าเพนจะทำการสุ่มเมนูที่ได้มา ห้า เมนูในวันนี้ และเรามาลุยไปด้วยกันนะคะ และเมนูแรกก็คือชีสเค้กนั่นเอง เมนูที่สองแยมรวมมิตรค่ะ เมนูที่สามทีรามิสุเมนูที่สี่แล้วค่ะ Fish and Chips นั่นเอง และเมนูสุดท้าย ข้าวผัดซีฟู้ดค่ะ ตอนนี้เราได้เมนูครบแล้วไปเริ่มกันเลย ในการทำอาหารตอนนี้คือเพนปลดล็อกครัวมาที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถกดทำอาหารเข้าไปแบบนี้ได้เลย และเมนูแรกที่เราต้องทำก็คือชีสเค้ก ตอนนี้เรามีอุปกรณ์อยู่สองอย่างค่ะ ก็คือชีสแล้วก็นม สุดท้ายนี้เราเหลือวัตถุดิบอีกอย่างก็คือข้าวสาลีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพนจะกดมาหาคุณคนนี้นะคะ ชื่อว่าน้องบลองนะ แล้วเราตามรอยเขาไปเลย คุณบลอง เพนเพนเป็นคนสวนที่ยอดเยี่ยมมาก โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ <laughs> ดูได้ไงคะเนี่ย เรากดเข้ามาที่ร้านทำสวนของเขาดีกว่า นี่ไง เพนว่ามันต้องคือสิ่งนี้แน่ๆเลยค่ะ ข้าวสาลีคือสิ่งที่เราต้องการ เวลาโตเต็มที่คือสี่ชั่วโมงเลยเหรอคะ โอเค แล้วการที่เราจะปลูกผักได้เนี่ย เราก็ต้องมีแปลงเพาะปลูกเหมือนกัน เพนก็จะซื้อแปลงเพาะปลูกมาแปดอันแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ เพนจะกดไปที่กระเป๋าตรงนี้นะ แล้วก็เลือกหาได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ของเยอะแบบนี้เราสามารถกดไปที่ปุ่มนี้ได้นะคะ ปุ่มแว่นขยายแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยค่ะ แปลงนั่นเอง นี่เราก็จะได้มาแล้ว แปลงช่องว่างสองคูณสองของเรา จากนั้นก็จะเอามาวางเลยนะคะแปดอัน อ่า นี่ค่ะปึ๊บ อ่า อ่ะ เรียบร้อย พอเราได้แปลงมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็กดไปที่กระเป๋าเหมือนเดิม ทีนี้เพนจะเลือกหาคำว่าข้าวนะคะ เราจะเจอกับเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีอันนี้นะคะ กดหยิบมันขึ้นมาได้เลย อ่า พอเราหยิบปุ๊บ เราก็สามารถโรยน้องเขาลงไปได้เลยค่ะ นี่ อ่า สี่อันของเรา วางลงไปค่ะนี่ แล้วตรงนี้ดิฉัน <laughs> วางไม่ได้เพราะว่าติดหน้าต่างนะคะ ไม่เป็นไร วางอย่างนี้ไปแทนละกัน อ่ะ เรียบร้อยค่ะพอเราวางเสร็จแล้วปุ๊บให้กดมาที่มุมขวาล่างนะคะ เราจะเจอกับที่รดน้ำต้นไม้ตรงนี้นั่นเอง ก็สามารถกดรดเข้าไปได้เลย ซึ่งตอนนี้เพนน่ะมี skill ในการปลูกสวนค่อนข้างเยอะนะคะ เพนสามารถกดค้าง อ่า กดค้างแล้วรดแบบนี่หมุนตัวรถแบบนี้ได้เลย ดิฉันก็สามารถรดได้ทีละเก้าช่องแบบนี้เลยค่ะเลิศมาก และในระหว่างที่เราต้องรอ ข้าวสาลีเขาโตนะคะ เพนว่าเราลองไปดูเมนูอื่นที่เราทำได้นะคะ ก็จะมีแยมรวมมิตรทีรามิสุ fish and chips แล้วก็ข้าวผัดซีฟู้ดค่ะไปไปดูกันเลย พอเรากดมาที่การทำอาหารเนี่ยไหนลองดูสิคะ แยมรวมมิตรเขาใช้อะไรได้บ้าง อุ้ยเจอเลยค่ะว่าเราสามารถใช้พวกบลูเบอร์รี่หรือว่าองุ่น มีส้มด้วยนะคะ ที่เราสามารถใช้ได้ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า แล้วดิฉันต้องไปเอามาจากไหนคะ มาเราไปตามหาวัตถุดิบด้วยกันกันดีกว่า ก็แค่เดินออกมานอกบ้านแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับพุ่มไม้ลักษณะประมาณนี้ เราสามารถกดไปที่พุ่มไม้แล้วกดเก็บของได้เลยค่ะ พอเราเก็บพุ่มไม้ได้มาปุ๊บ เราก็จะได้พวกกิ่งไม้แล้วก็บลูเบอรี่มานั่นเอง ยังไม่หมดนะคะ คุณผู้ชมสามารถกดที่กล่องเครื่องมือนะ เลือกเป็นขวานอย่างนี้ได้อะพอเราดึงขวานมาได้แล้วแบบนี้ให้เดินมาที่ต้นไม้นะคะ แล้วกดฟันต้นไม้แบบนี้อ่ะเราก็จะได้มาทั้งแอปเปิลทั้งไม้แบบนี้เลยค่ะ นี่หน้าบ้านของดิฉันเนื่องจากว่าเขตพื้นที่นี้จะมีแค่บลูเบอรี่กับแอปเปิลเท่านั้น เราลองไปหาดูไหมคะว่าเขตพื้นที่ไหนเขาจะมีส้มอยู่บ้าง จะเห็นได้ว่า map Heartopia เนี่ยเขาค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แล้วในแต่ละเขตต่างๆเนี่ยก็จะ drop ผลไม้ที่แตกต่างกันออกไป เราลองเดินทางไปที่แถวทุ่งดอกไม้กันดูไหมคะ นี่กดไปที่รถบัสตรงนี้นะคะแล้วกดตามรอยได้เลย อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ map เลยค่ะคุณผู้ชมไปเดินทางกันเลยค่ะ ระหว่างการเดินทางดิฉันมาเจอกับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ เขามีชื่อว่าแอนดรูนั่นเอง ซึ่งคุณแอนดรูเนี่ยเขาจะเป็นชายหนุ่มที่ขายมอเตอร์ไซค์สุดเท่ทุกคนดูดิโห เพนว่านะไหนๆเพนก็มีดาวมากมายละ เราซื้อรถเปิดประทุนสีขาวไปเลยไหมอ่ะจัดมานะคะ พอเราซื้อรถเปิดประทุนมาแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากขับนะคะ ให้กดไปที่กล่องเครื่องมือนะคะ เลือกเป็นพาหนะนะ จากนั้นให้กดตรงรถที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ แล้วตั้งเป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้ เวลาที่เรากด X ค่ะ <laughs> เราก็จะได้รถเปิดประทุนสุดซิ่งแบบนี้มาแล้วทุกคน โอ้โห เสียงเครื่องยนต์คือแบบสาวต้องกรีดแน่นอนอ่ะ จังหวะนี้ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะทุ่งดอกไม้ที่เราต้องการนั่นเอง เรามาดูกันว่าแถวๆนี้จะมีอะไรให้เราสามารถเก็บได้บ้างกันดีกว่า พอมองตรงไปนะคะ นี่ไงที่ฉันเจอแล้วพุ่มดอกไม้ ไหนลองดูซิว่าเราจะได้เป็นมามาเป็นอะไร เก็บไปเลยค่ะลูก ครั้งนี้ได้มาเป็นราสเบอร์รี่นั่นเองค่ะ แล้วไหนดูซินี่ เราเจอต้นไม้ใหม่ๆนะคะ เพนว่าอันนี้น่าจะ drop ส้มแน่ๆเลย ไหนลองกดดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ได้ส้มมาจริงๆด้วยค่ะ นอกจากส้มแล้วทุกคน ถ้าทุกคนลองสังเกตดูนะคะ เราจะเจอกับน้องเห็ดที่ขึ้นอยู่ตามพื้นแบบนี้ด้วย ไหนลองเก็บดูค่ะ ครั้งนี้ได้มาเป็นเห็ดแชมปิญองนั่นเองได้มาสี่อันเลยนะคะ ยังไม่พอแถวๆนี้ก็ยังมีแบบน้องแมลงให้เราจับด้วยอ่ะไหนดู ลองจับผึ้งดูค่ะปึ๊บอ่า ได้บัมเบิลบีมา น่ารักมากอ่ะดูดิ เดินมานี่ไม่ได้พักเลยค่ะ มีพื้นที่ให้เก็บอะไรเยอะมาก อ่ะ เดินไปกันต่อ ว้าว ทุกคนดูดิ เฮ้ย มันมีแบบเหมือนเป็นที่นั่งเล่นให้เราแบบนี้ด้วยเหรอคะ เราสามารถแบบแวะพัก อ่ะ แวะพักนอน นอนได้อะไรได้ แล้วค่าพลังงานของเราก็ขึ้นจริงๆด้วยนะคะ เวลาที่เรานอนตรงนี้เห็นไหมขึ้นมาละอีกหนึ่งอันกลายเป็นเก้าสิบสิ่งที่เราเห็นนี้ไม่ใช่แค่สิ่งประกอบฉากนะคะน้องอัลปาก้าเราสามารถเล่นกับเขาได้ด้วยแต่ตอนนี้อัลปาก้าหิวมากไม่มีแรงเล่นกับคุณเลยลองให้อาหารดูสิได้เลยค่ะด้านหลังตรงนี้จะมีพื้นที่ในการให้อาหารเราสามารถกดเข้าไปได้เลยนี่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าน้องชอบกินบลูเบอรี่นะเพนก็จะให้ไปจนกว่ามันจะครบห้าสิบแบบนี้เลยกดให้อาหารได้เลยค่ะไหนดูสิลูกอร่อยไหมคะไอ้กินใหญ่เลยอะดูจิน่ารักมากเลยอะอ๋อกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยอร่อยใช่ไหมคะลูกอร่อยแล้วแม่ขอเล่นด้วยหน่อยนะเราสามารถโต้ตอบกับน้องอัลปาก้าได้ด้วยนะคะโดยที่เรากดไปที่มือตรงนี้นะเอ้าไปไหนล่ะลูกกดไปที่ <laughs> กดไปที่มือแม่ขอกดหน่อยอ่ะกดมาที่มือนะคะแล้วก็กดให้อาหารแบบนี้ได้เลยอ่ะเราก็จะเปิดอ้าแขนรับเอ้าอัลปาก้ามองคุณสักพักแล้วตัดสินใจไม่เล่น <laughs> ทำไมคะลูกช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะแม่ขอเล่นกับหนูหน่อยนะขอเล่นหน่อยนะขอเล่นหน่อยนะอ่ะนี่ไงคะ เล่นแล้วเล่นแล้วนี่น้องเราก็สามารถแบบป้อนอาหารให้น้องด้วยมือได้แบบนี้เลยน่ารักมากอ่ะดูดิโอ้ยสบายใจแล้วค่ะวันนี้อัลปาก้ายอมเล่นด้วยถือว่ากลับบ้านได้นะจ๊ะ <laughs> เรามาที่มุมซ้ายของเมืองแล้วเมื่อกี้เราอยู่มุมขวาเพนว่าเราลองแบบขึ้นมุมบนบ้างไหมคะลองไปแถวแถวแบบทะเลเก่าดูไหมทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดและตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบพื้นที่คล้ายๆกับทะเลทรายนะทุกคนเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เพนชอบจะมาจับแมลงนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่เขามีให้มันช่างเยอะมากๆเลยทีเดียวเชียวไหนเราลองดูกันสิว่าแถวนี้จะมีอาหารอะไรให้เราสามารถเก็บได้บ้างนี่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 เพนเห็นแล้วค่ะหนึ่งอย่างเก็บไปเลยค่ะลูกมันคืออะไรคะเห็ดนางฟ้านั่นเองพื้นที่ตรงนี้นอกจากจะมีแบบแมลงมากมายแล้วเขายังมีนกเยอะด้วยนะคะดูสิหันกลับไปด้านหลังนี่คือมีนกอยู่ประมาณสามตัวเลยนะไหนเราลองส่องนกดูหน่อยนี่นกตัวแรกนกฮอฟินช์นะคะว้าวหน้าตาน่ารักมากๆเลยแล้วไหนดูนกอีกตัวหนึ่งข้างหลังนกฟลามิงโกใหญ่อะถ่ายรูปได้เลยค่ะนี่นกฟลามิงโกใหญ่นะคะแล้วนกด้านหลังนั้นล่ะนกด้านหลังที่อยู่ตรงพื้นน้ำนี่คืออะไรคะนกเป็ดหัวเขียวอ่ะถ่ายรูปมาได้แล้วเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่เราถ่ายรูปน้องแล้วน้องกำลังทำท่าทางแปลกๆอยู่เนี่ยเราก็เหมือนจะได้ดาวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะดูสินี่มันจะขึ้นมานะคะว่าเป็นเสียงนกทำให้เราแบบได้ดาวเพิ่มขึ้นนั่นเองฉันคิดว่าตอนนี้เราน่าจะเก็บของมาเพียงพอที่เราจะเอากลับไปทำแยมผลไม้ของเราได้ละเพราะฉะนั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะจอดรถไว้หน้าบ้านแล้วเราเดินเข้าไปทำอาหารกันดีกว่าค่ะและเมนูแรกของวันนี้ก็คือแยมรวมมิตรนั่นเองเพนจะใช้เป็นราสเบอร์รี่ละกันค่ะที่เราเพิ่งไปหามาจากทุ่งดอกทานตะวันเมื่อกี้นะพอเราวางวัตถุดิบไปหมดแบบนี้สามารถกดเริ่มทำอาหารได้เลยในระหว่างที่ทำอาหารอยู่เราต้องใจจดใจจ่อนะคะถ้าเขาขึ้นมาให้เราปรับอุณหภูมิแบบนี้ต้องรีบกดเข้าไปเลยค่ะไม่อย่างนั้นแล้วก็อาหารของเราก็จะไม่แน่นอนตอนนี้เราได้แยมรวมมิตรมาแล้วค่ะกดรับมาได้เลยนี่แยมที่เราได้ก็คือแยมราสเบอร์รี่นั่นเองไหนดูซิน้องหมาข้างหลังแล้วน้องหมาท่าทางจะหิวแล้วนะดู <laughs> หมาเราหิวแล้วนะคะเนี่ยเราสามารถเอาแยมให้น้องหมากินได้ด้วยนะ เพนก็จะให้ลูกสาวของเพนไปเลยค่ะเราก็ผสมให้กับอาหารหมาธรรมดาแล้วกันอ่ะให้อาหารไปเลยค่ะลูกชอบไหมเอ่ยน่าท่าทางกินอย่างอร็ดอร่อยนะคะดูน่าจะชอบอ้าวกลายเป็นโรคเลือกกินซะงั้น <laughs> สงสัยแยมมันอร่อยเกินไปแต่เราลองมาดูเมนูต่อไปของเรากันบ้างค่ะอีกเมนูหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือทีรามิสุนั่นเองค่ะตายละเรามีอุปกรณ์ครบเลยนะคะเริ่มจากเมล็ดกาแฟไข่ไก่นมแล้วก็ชีสนะคะเพนก็จะกดเริ่มทำอาหารได้เลยเรียบร้อยได้มาแล้วค่ะทีรามิสุ เยี่ยมไปเลยทำทีรามิสุสำเร็จครั้งแรกอ่ะอันต่อไปนะคะที่เราสามารถทำได้คืออะไรเอ่ย Fish and Chip นั่นเองค่ะไหนดูซิ Fish and Chip ตายละเราไม่มีอุปกรณ์สักอย่างเลยนะคะอันดับแรกคือเราต้องตกปลามาสองตัวนะเราก็ไปหามันฝรั่งมาอีกสองอันนะคะแล้วอีกเมนูสุดท้ายของเราก็คือข้าวผัดซีฟู้ดนั่นเอง <laughs> ข้าวผัดซีฟู้ดนี้เราต้องหากุ้งนะคะหาแป้งสาลีแล้วก็หามะเขือเทศโอเคเพนว่าสถานีต่อไปของเราอะเราต้องไปกลับไปหาน้องบลองอีกทีแล้วค่ะเพื่อไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาทำนั่นเองไปกันเลยว่าแต่น้องบลองอยู่ไหน <laughs> น้องบลองอยู่นี่นะคะโอเควิ่งเลยล่ะน้องบลองลูกแม่สวัสดีครับคุณบลองขอซื้ออุปกรณ์ทำสวนเพิ่มเติมนะคะดิฉันขอมะเขือเทศสองอันนะแล้วก็ขอมันฝรั่งสองอันอ่าแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะมีของขวัญต้อนรับกลับบ้านได้น้ำยาย้อมสีมาสามอันค่ะมามาถึงบ้านของเราแล้วเรียบร้อยก็เห็นว่าเพนจะย้ายแปลงอีกนิดนึงนะคะ <laughs> รอบนี้ไม่ต้องเข้าโหมดสร้างนะเราสามารถเข้าไปที่โหมดเครื่องมือแล้วกดแท็บเล็ตตัวนี้ได้เลยน้องก็จะถือแท็บเล็ตขึ้นมานะคะแล้วเราก็สามารถกดย้ายอ่านี่ย้ายมาได้เลยค่ะย้ายมาวางตรงนี้ให้มันเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันอ่ะเรียบร้อยอันนี้ก็อันนี้ก็ย้ายเหมือนกันนะคะโอ๊ยไม่ใช่จ้ะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ย้ายเหมือนกันนะคะย้ายให้มันแบบมาอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้ดีกว่าอ่านี่ส่วนเราก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นแล้วนะคะพอเราอยากเลิกใช้เราก็กดไปที่กล่องเครื่องมือแล้วกดแท็บเล็ตอีกรอบหนึ่งน้องก็จะเก็บเข้ากุไปแบบนี้เลยทีนี้ก็กดไปที่เมล็ดพันธุ์ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะแล้วหยิบขึ้นมาได้เลยนี่สำหรับมะเขือเทศเพนก็จะปลูกสองอันแล้วก็สำหรับมันฝรั่งเพนก็จะปลูกสองอันเช่นเดียวกันเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมเพนชอบมากเลยที่แบบมันกดค้างปุ๊บ รดน้ำเป็นวงกลมโอ้โห ตอนนี้ในระหว่างที่เรารอเมล็ดพันธุ์ของเราเติบโตนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องไปหามานั่นก็คือกุ้งแล้วก็ปลานั่นเองค่ะในการตกกุ้งเพนคิดว่าเราน่าจะต้องมาตกกันที่แม่น้ำนะคะเพนจะลองดูก่อนว่าแม่น้ำตื้นข้างๆบ้านเราเนี่ยเขาจะมีกุ้งให้เราหรือเปล่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงแม่น้ำเราเรียบร้อยแต่ยังไม่เห็นไอคอนปลาสักนิดเลยค่ะถ้าไม่มีปลาให้เราตกเลยแบบนี้เราจะต้องไปหาเหยื่อปลากันมาก่อนค่ะซึ่งในการหาเหยื่อปลาเพนจะกลับมาหาคุณนี้เลยนะคะคุณวัญญานั่นเองกดตามรอยเขาได้เลยมาแล้วค่ะคุณวัญญาเขาจะเป็นปรมาจารย์ในการตกปลานั่นเองเราสามารถกดคุยกับเขาแล้วเลือกร้านตกปลาได้เลยร้านตกปลานะคะก็จะมีสิ่งนี้ขายค่ะเรียกว่าเหยื่อตกปลาเพนก็จะซื้อมาเลยนะคะสักสิบอันไปเลย สองพัน บาทพอได้มาแบบนี้แล้วเรากลับมาที่พื้นที่ในการตกปลาตรงนี้นะคะกดไปที่กระเป๋า เพนจะเลือกเหยื่อตกปลานะคะ ที่เราเพิ่งซื้อขึ้นมาเมื่อกี้แล้วกดหว่านเหยื่อได้เลยค่ะ นี่น้องก็จะหว่านเหยื่อลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นน้องปลาขึ้นมาแล้วค่ะ สามารถกดไปที่เบ็ดปลาเล็งไปให้ตรงเลยนะคะ โดยการกดค้างนะ เล็งเข้าไปปุ๊บปึ้ง น้องก็จะพร้อมตกปลาแล้วนั่นเอง ไหนดูซิปลาตกเบ็ดไหมคะ เข้ามาแล้วค่ะ เราก็ต้องค่อยๆ กดค้างไว้นะคะ แล้วค่อยสังเกตสายเบ็ดนะ ถ้ามันกลายเป็นสีส้มหรือสีแดงให้เรารีบปล่อยแล้วก็ค่อยดึงเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้สายเบ็ดขาดนั่นเอง ได้ปลามาแล้วค่ะ ปลาบาเบล ยังไม่ใช่ปลาที่เราต้องการ โอเค ตกกันต่อค่ะ เพนจะไปตกที่นี่เลยค่ะ แถวแถวหมู่บ้านประมงนะคะ แต่เราจะเลือกเป็นพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำตรงนี้เลย อ่ะดูค่ะ หมู่บ้านประมงอยู่ตรงนี้ กดตามรอยไปได้เลย มาถึงหมู่บ้านประมงแล้วค่ะ พอเราเดินมาทางด้านขวาแบบนี้ นี่เลยค่ะ สถานที่ตกปลาอันใหม่ของเรามีน้องปลารออยู่แล้วเรียบร้อย เราก็กดเล็งไปที่เขาได้เลย จังหวะนี้ปลากินเบ็ด อุ้ย พอดีว่าเบ็ดเราแรงมากเลยค่ะ เราตกได้ปลากระพงมาทันทีเลยอะแต่ก็ยังไม่ใช่ปลาที่เราต้องการอีกแล้วนะคะ เรายังไม่ย่อท้อค่ะ เพนจะลองกลับไปตรง ตรงนี้ดูแล้วกันค่ะ แม่น้ำแสงสนธยาอุ้ยระหว่างไปเรามาเจอกับน้องคนนี้ด้วย น้องเขาคือลูกโอ๊กนั่นเองนะคะ ต้นไม้ลูกโอ๊กเราสามารถตีเขาได้ด้วยนะ นี่ พอเราตีเขานะคะ เราก็จะได้ไม้โอ๊กกิ้งกลุกมานั่นเอง น้องคนนี้เขาจะ spawn วันละครั้งนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ ไม้โอ๊กกิ้งกลุกเนี่ยเราก็จะสามารถเอาไป craft ของได้หลายอย่างเลย แต่ตอนนี้คงต้อง bye bye น้องก่อนนะ อืม ได้กลิ่นเหมือนแม่น้ำนี้จะต้องมีกุ้งอยู่แน่ๆเลย เลือกพื้นที่แถวๆตรงนี้แล้วกันค่ะ แล้วเพนจะหว่านเหยื่อลงไปได้เลย จะมีปลาขึ้นมาไหมนะ ถ้ายังไม่มีก็หว่านเหยื่อลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ไงคะ มีปลาขึ้นมาแล้วกดตกได้เลย ไหนปลาตัวนี้เขาจะยอมกินเบ็ดเราไหมนะ มาแล้วค่ะ เออ มันต้องตกประมาณนี้ <laughs> นี่นะคะ ถ้ามันเป็นสีเหลืองเราต้องปล่อยนะ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นสีขาวอีกหนึ่งรอบ ได้ปลากระพงปากกว้างมาค่ะ แถวนี้เขามีแต่ปลากระพงหรือยังไงกันเชียว ถ้าเราหากุ้งตามแม่น้ำไม่ได้ เพนว่าเราลองมาหาแบบ lobster ดูบ้างไหมอ่ะอุ้ยได้กุ้งทะเลมาแล้ว ในที่สุดเราก็ได้กุ้งมาแล้วค่ะ หลังจากที่ดิฉันพยายามตามหากุ้งตามแม่น้ำตั้งนานไม่เจอ ลงทะเลครั้งเดียวเราเจอกุ้งเลยนะคะ เพนเข้าใจละว่าการตกปลาเนี่ยเราจะสามารถคาดเดาตัวปลาที่เราจะตกได้จากเงาของปลานะคะ ยิ่งเงาเขาเป็นเงาใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากเราก็จะได้เป็นปลาใหญ่ๆ ถ้าเงาเขาเป็นเงาเล็กๆเนี่ยส่วนมากเราก็จะได้เป็นปลาเล็กๆ พวกกุ้งอะไรแบบนี้ที่เราต้องการ งั้นเราขอเดินตามริมชายทะเลมาหาต่ออีกหน่อยดีกว่า ว่าจะมีกุ้งให้เราอีกสักตัวไหมนะ อุ๊ย ใช่แน่ๆ ต้องใช่กุ้งแน่ๆ ต้องใช่กุ้งแน่ๆ ได้โปรดกินเบ็ดของฉัน มาแล้วค่ะ เพนมั่นใจได้กลิ่นกุ้ง โอ้โห กลิ่นมันลอยมาเลย และมันก็คือ <laughs> กุ้งทะเลนั่นเองค่ะ ได้ไปอีกหนึ่งตัวแล้ว ถึงเวลากลับบ้านของเราแล้วค่ะคุณผู้ชม กดไปที่บ้านสีเหลือง บ้านสีเหลืองจะแปลว่าบ้านของเรานะคะ แล้วกดตามรอยได้เลย เล่นมาตั้งแต่ตอนบ่ายๆจนตอนนี้เริ่มเย็นนะคะ เพนว่าท้องฟ้าตอนเย็นในเกม Heartopia เนี่ยมันสวยมากๆเลย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เพนอยากโชว์ทุกคนก็คือการถ่ายรูปนั่นเองค่ะ เราสามารถกดไปที่มุมขวาล่างกดรูปกล้องแบบนี้ได้เลยนะ แล้วเราสามารถถ่ายรูปน่ารักน่ารักของตัวละครเราได้แบบนี้เล ย นี่ในการถ่ายรูปนะคะ เราสามารถกดให้น้องทำท่าทางได้ด้วยนะ จะใส่อีโมจิแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะให้น้องทำท่าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพนว่ารอบนี้ให้น้องทำท่าแบบ <laughs> ท่านี้ดีกว่า ท่าดีใจนะคะอ่าไหนลองทำอีกรอบสิลูก ไหนลองอีกอันหนึ่งนี่มีท่าเต้นด้วยนะคะ โอ้โห ดู ดูชีเต้น ชีเสิร์ฟ อ่า <laughs> กดถ่ายรูปอีกหนึ่งทีค่ะ นี่ กดถ่ายได้รัวๆแบบนี้เลย น้องหน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ และรูปที่เราถ่ายมาได้นั้น โอ้โห ดู แต่ละรูปมีแต่ความน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เพนชอบคือฉากในเกมเนี้ยมันสวยมากอะทุกคน คือเขาจะมีมุมถ่ายรูปต่างๆ ให้เรามาถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะคะ เพนขอมุมนี้อีกสักหนึ่งรูปอะเอาเป็นยืนเฉยๆนี่แหละลูกหนึ่งสองสามยิ้ม ดูน่ารักมากๆเลยค่ะป่ะ เรากลับบ้านไปทำอาหารที่เหลือกันดีกว่า โอ้โห น้องข้าวสาลีของเราเหลือเวลาแค่สามนาทีเท่านั้น แต่ว่าน้องมันฝรั่งของเราสามารถเก็บได้แล้ว เพนก็จะเก็บขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ได้มาแล้วมันฝรั่งของเรา พอเราได้มันฝรั่งมาแบบนี้แล้ว เพนว่าเรามาทำเมนูที่สอง เรามาทำเมนูที่สามกันเลย นั่นก็คือ Fish and Chip นั่นเองค่ะ กดเริ่มทำอาหารได้เลย Fish and Chip เขาก็จะโอ้โห เพนบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ต้องกดแบบเร็วมากเลยนะคะ และก็ได้มาแล้วเรียบร้อยใช้เวลาทำไม่นานเลยค่ะ เย้ ทำ Fish and Chip สำเร็จแล้ว ตอนนี้ข้าวสาลี ตอนนี้ต้นข้าวของเราโตเต็มที่แล้วค่ะ ได้เวลาเก็บกันแล้วมาเก็บเลย ว้าว ข้าวสาลี เก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราได้อันที่ระดับสูงกว่าน้องเขาก็จะมีความดีใจด้วยนะอ่ะเรียบร้อย ตอนนี้ข้าวของเราเก็บมาครบทุกแปลงแล้ว ได้เวลาไปทำอาหารกันแล้วค่ะ ในการทำอาหารเพนจะเริ่มทำจากข้าวผัดซีฟู้ดกันก่อนละกัน โอ้โห ตื่นเต้นมากอ่ะอันนี้ กดเริ่มทำได้เลยค่ะ ได้มาแล้วข้าวผัดซีฟู้ดอันแรกของเรา มาต่อกันเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูชีสเค้กนั่นเอง กดเริ่มทำอาหารได้เลย ได้มาอีกแล้วค่ะชีสเค้กของเรา และตอนนี้เมนูทั้งหมดที่เราตั้งใจทำก็สำเร็จมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราสามารถกดกินเองได้แบบนี้เลยนะ ในแต่ละเมนูเขาก็จะมีบอกนะคะว่าจะเพิ่มพลังงานได้ทั้งหมดกี่จุด อย่างทีรามิสุอันนี้เพิ่มได้ เก้าสิบเอ็ด จุดเลยนะ ไหนเราลองกินกันเลย เป็นไงคะ อร่อยไหมคะลูก อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือการเอาไปแบ่งเพื่อนนั่นเอง วิธีการหาเพื่อนในเกม Heartopia นะคะ ให้เราสังเกตไอคอนรูปคนตาวิงวิงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการบอกว่ามีเพื่อนคนไหนกำลังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในเมืองนั่นเอง เพนคิดว่าเราหาเพื่อนคนนี้ดีกว่าค่ะอุ้ยเด็กผู้หญิงหลงไหลผู้ชาย เออ น่าสนใจนะคะ <laughs> ตามรอยเขาไปกันเลย อุ้ยคุณพี่เขาเหมือนจะใจตรงกับเราเลยค่ะ เขากำลังนั่งทำอาหารอยู่พอดีป่ะคะเนี่ย เราสามารถกดไปที่กระเป๋าของเรานะคะ เลือกเมนูที่ต้องการแล้วกดแชร์ได้เลย นี่ค่ะ พอเรากดแชร์น้องก็จะทำการยื่น ยื่นออกมาอย่างนี้ ยื่นอาหารออกมาแบบนี้ ไหนดูซิว่าเขาจะรับเราหรือเปล่า เอ้า คุณหมีมี <laughs> นี่มันคุณหมีมีนี่นะ เขาจะให้เราไหมคะเนี่ย คุณหมี เพนเอง <laughs> เราเจอคุณหมีหมีอะทุกคนตายละที่ฉันเจอช่องดังค่ะ นี่เขาขอ add เพื่อนเรามาแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเคค่ะ นอกจากว่าเราจะสามารถเอาให้เพื่อนของเราได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะคะ โดยการที่เราจะเอาไปขายเนี่ย เราต้องมาเจอกับคนนี้ค่ะ คุณอัลเบิร์ตจูเนียร์เราสามารถกดตามรอยเขาได้เลย คุณอัลเบิร์ตเนี่ยเขาจะเดินไปเดินมาตามเมืองนะคะ เขาจะเดินไปแบบนี้ป่ะ พอเราโอ๊ย <laughs> กดตามรอยแล้วคุณพี่อยู่ใกล้มากเลยค่ะ ไม่ต้องขับรถไปก็ได้ วิ่งไปดีกว่า อ่ะ วิ่งไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาเจอกับคุณอัลเบิร์ตจูเนียร์ที่เขาเดินอยู่ตามถนนแบบนี้สามารถกดคุยกับเขาได้เลย พอเรากดคุยนะคะ ให้กดขายสิ่งของตรงนี้ แล้วเราก็ขายเมนูที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้ไปได้เลยค่ะ ได้มา เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่ะ ก็ยังดี และก็เรียบร้อยค่ะ เพนว่าการผจญภัยวันนี้ของเราต้องจบลงไปแล้วค่ะ คือเกม Heartopia เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการผจญภัยในครั้งนี้ หวังว่าจะชอบกันนะ เกม Heartopia เป็นเกมใหม่ที่เพนได้ลองเล่นแล้วติดใจมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองกัน ตอนนี้เกมเขาเปิดให้เล่นแบบเต็มระบบเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นเกมตัวเต็มไม่มีการเริ่มใหม่แล้วนะ ต้องไปลองเลยค่ะ โหลดเกมได้แล้ววันนี้ทั้งใน iOS Android และ พี ซี เข้าไปตามลิงก์ใน description ของเพนได้เลยนะคะ เผื่อจะเจอกันในเซิร์ฟนะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันได้เสมอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย